สวัสดีครับ EP นี้มาตอบคอมเมนต์พี่คนหนึ่งนะครับ สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ว่า เครื่องตัดหญ้าเนี่ยเวลาเราดึงสตาร์ทนะครับ มันดึงได้ครึ่งสายแล้วก็เหมือนมันติดเลยนะเหมือนมันติดเลย อาการนี้นะอาการนี้ที่ผมพบบ่อยๆคือ 1 ชุดสตาร์ทมีปัญหา ชุดสตาร์ทมีปัญหา ถ้าหากเจอปัญหาให้ถอดชุดสตาร์ทออกมา แล้วก็ดึง test ดู ถ้าหาก ชุดสตาร์ทมันติดขัดให้แก้ไขที่ชุดสตาร์ท ถ้าหากชุดสตาร์ทดึงดูแล้วมัน ยังใช้งานได้ปกติ ดึงขึ้นสุดแล้วก็ปล่อยมันก็ดีดกลับสุด อันนี้ถือว่าปกติให้ ไปเช็คในข้อ2นะครับข้อ 2 คือการหมุนเครื่องดู หมุนเครื่องว่ามันติดขัดอะไรหรือไม่นะครับ บางทีเราหมุนไป ด้านหน้ามันไม่ไป พอเราหมุนถอยหลังมา มันก็หมุนได้ แต่เวลาหมุนกลับไปด้านหน้าอีก มันก็ติดอีกนะถ้าหากเจออาการนี้นะครับ ให้ <coughs> ไปเช็คที่ ข้อ3นะครับ ถ้าหากหมุนติดขัด หมุนเครื่องแล้วมันติดขัดให้ไปเช็คที่ข้อ3ข้อ 3 คือ ถอดชุดฝั่งคลัตช์เนี่ยออกมาเช็ค ดูสปริงว่ามีการหัก หรือไม่นะครับ ถ้าหากสปริงมันมีการหัก มันจะทำให้พวกเศษสปริงไปติดชุดแผ่นคลัตช์ มันจึงทำให้เกิดอาการดังกล่าวก็คือเครื่องมันติดขัดนะครับ มันหมุนได้ บางจังหวะ แล้วก็บางจังหวะมันหมุนไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นหมุนถอยนะ หมุนไปด้านหน้าได้ หมุนถอยหลัง ไม่ได้ หรือ หมุนไปด้านหน้าไม่ได้ แต่หมุนถอยหลังได้ อาการนี้นะครับ อาจจะเป็นที่สปริง หักคาชุดคลัตช์ก็ได้ ถ้าหากถอด ฝั่งคลัตช์ออกมาเช็คแล้ว สปริง ไม่หักนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรติดขัดฝั่งคลัตช์เลย ก็ให้ถอดเสื้อสูบออกมาเช็คนะครับ เช็คในส่วนของ คราบเขม่านะที่อยู่บนฝาสูบ ที่อยู่บนฝาสูบให้ถอดออกมาเช็คเลย ผมเคยเจออยู่ประมาณ3เคสนะครับ ลูกค้าเครื่องที่ใช้งานไปนานๆเนี่ย มันมีคราบเขม่าเกาะเยอะ เต็มฝาสูบเลยนะครับ แล้วก็เกาะเต็มลูกสูบด้วย อาการนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะ แต่นานๆเจอทีนะแต่ผมเคยเจอไป3เครื่องแล้ว ที่มีคราบเขม่าเกาะบนหัวลูกสูบเยอะ จึงทำให้ เครื่องเนี่ยมันหมุนขึ้นไปสุดไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ย อันนี้เป็นฝาสูบ อันนี้เป็นฝาสูบนะครับ อันนี้เป็นลูกสูบนะสมมติ ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นมาถึงจุดศูนย์ตายบนปั๊บ แล้วก็เลื่อนลง แต่ในที่นี้เมื่อมันมีคราบเขม่ามาเกาะที่ฝาสูบและเกาะที่ลูกสูบ เมื่อมันเลื่อนขึ้นสุดปั๊บ มันไม่สามารถหมุนต่อไปได้นะครับ เนื่องจากมันติดคราบเขม่าติดคราบเขม่าไม่สามารถหมุนต่อไปอีกรอบได้ ให้ท่านไปเช็คจุดนี้ด้วยนะ มันมีแค่นี้จริงๆนะครับสำหรับอาการเวลาเราดึงแล้ว มันดึงได้ครึ่งสาย แล้วก็ติดแน่นเลย เครื่องไม่หมุนอีกนะ ก็ให้เช็คตามหัวข้อนะครับที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ยากสำหรับอาการนี้ สวัสดีครับ